มาเลยครับ 8 นาทีต่อไปนี้ 8 นาทีต่อไปนี้ มารวยกับพระอาจารย์นิรุตและช่องดงนาเพลิน วัดดงนาเพลินนะครับ ขอให้รวยกันทั่วหน้าทั่วตาของแนวทางของพระอาจารย์นิรุตวันที่ 9 วันที่ 8 เข้าเพื่อนบ้านเต็มเต็มเลยครับ 54 54 นะครับ และวันที่ 9 543 543 นี้เป็นของพระอาจารย์นิรุตนะครับ 543 นอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ เย็นนี้ 54 53 43 73 93 59 95 นะครับ เบอร์โทรเหมือนเดิม รถคันเดิมเหมือนเดิม เบอร์โทรก็เหมือนเดิมนะครับ 089 604 4526 นะครับ ลาวพัฒนา ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี เย็นนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อ้าว นาทีผ่านมา ชุดนี้เป็นของอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับ ชุดนี้เป็นของอาจารย์วัดดงนาเพลิน ดูที่ธูปด้วยนะครับ เป็นเลข 9 นะครับ ไม่ใช่เลข 8 ครับ มีโยมแม่พัฒนาทักทายมาว่าเลข 9 กับเลข 8 เหมือนกันนะครับ ตัวเลขมันเยอะครับ แมวมันเยอะครับ เขียนดีไม่ได้ครับ <laughs> กระเบะหน้ากระเบะหลังครับ เอา นี่แหละครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี 871 871 71 87 81 นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวกัน 771 77 ทำไมมี 18 อีก เอา 18 ก็เอาครับ เอาก็เอาก็เอาครับ แล้วก็ 13 ครับ เลขตัวกัน แนวทางตัวกันมาแล้วครับ และเลขรถอาจารย์มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว 4560 4560 4560 เข้ากันทุกวัน แตกกันทุกวัน แตกลาวพัฒนา แตกกระจุย แตกกระจายไปเลยครับ ดูเลยครับ เอานัวหัวม่วนกันไปเนาะ คันบ่ได้เว้าก็บ่ได้ยิน คันบ่ไห้ก็บ่ได้เห็นน้ำตา คือว่าหั่นน่ะ คันบ่สีข้าวมาก็บ่ได้กินเด้อ ข้าวใหม่เพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่โยมพ่อโยมแม่เนาะ คันบ่สีมาก็บ่ได้กินแล้ว ข้าวใหม่ข้าวหอมเนาะ เอา 871 ครับ 71 87 81 ครับ ตัวกันครับ 77 แล้วก็ 18 31 ครับ เลขรถอาจารย์ 4560 4560 อุ้ย เข้าคักเข้าแน่เนาะครับ เลขเมื่อคืนนี้ครับเนาะ ซอยนี่เด้อครับ นี่แหละครับ เทอเลออยู่นี่แหละครับ เลขอันแนวทางของอาจารย์ก็ได้ เทอเลออยู่นี่แหละครับ อัน 45 เขียนไว้ซุมื้อซุมื้อครับ มื้อนี้ก็เขียนคือเก่าครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เขียนคือเก่าครับ ทำบุญด้วยนะครับ ช่วยทำบุญด้วยนะครับ ช่วยอาจารย์ด้วยนะครับ เพราะว่าทางวัดขาดน้ำมันโซล่าครับ โอ้ คันบ่มีน้ำมันโซล่าวัดบ่ฮุ่งบ่เฮียง แสงกระจายบ่ขึ้นสูงนะครับเนาะ อยากให้วัดเฮาฮุ่งเฮาเฮียงนั่นล่ะครับ อยากให้เห็นนำครับ อยากให้วัดฮุ่งวัดเฮียง วัดเหลืองวัดใสครับ เอ้า จังมันขึ้นติดเครื่องปั่นไฟครับ ติดเครื่องปั่นไฟก็จั่งได้ใช้ไฟฟ้าครับ คันบ่ติดเครื่องปั่นไฟ โอ้ย บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเด้อ พ่ออีแม่เอ้ย เสียงดังว่ามันโรงหนังครับ นอนหลับคือเก่าครับ มันลึงครับ มันลึง มันลึง <laughs> มันลึงครับ อันนี้ครับ เอ้ย ของพระอาจารย์นิรุตครับ เอาทางใต้นะครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ นี่แหละครับ เมื่อคืนนี่เข้าครับ 54 เพิ่นลาวพัฒนา บุ้ย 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 โอ้ย บักอือ บักแตง บักโมสุก บักอือ บักแตง บักโมสุก บักฮุ่งห่าวเอ้ยครับ เข้าคักเข้าแน่เพิ่นเนาะ อันนี้แหละครับ ฮานอยนะครับ ฮานอยครับ ฮานอยเพิ่นครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ฮานอยมื้อแลงครับ 543 543 54 53 43 73 93 95 ครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเบอร์โทร 098 098 604 4526 มาแล้วครับ นะครับ เอามาดูของอาจารย์ นี่นะครับ ของอาจารย์ก็ได้เบิ่งโดนแล้วเนาะ เบิ่งนาทีกว่าๆ เดี๋ยวมาเบิ่ง ให้เบิ่งแนวทางของผม แนวทางของรัฐบาลนะครับเนาะ จัดกันทุกวันครับเนาะ ปู่พราหมณ์ จัดกันทุกวัน ให้กันทุกวันครับ อ่ะ นี่นะครับ นะครับเด้อ มีแค่นี้ครับ นะครับ สังเกตเบิ่งเลขธูปมันเด้อครับ มันเป็นแนวทางตัวใดครับ เอา จะให้ดูแนวทางรัฐบาลของพระอาจารย์นิรุตครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ นี่นะครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ เทิงฝันนะครับ เพิ่นเขียนความฝันให้พร้อมนะครับ ป๊าด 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 <laughs> เพิ่นเขียนความฝันให้พร้อมนะครับ พระอาจารย์นิรุต เอือกแตง เออ เอ้า พระอาจารย์รุดมันเขียนความฝันให้พร้อมครับ นี่นะครับ ดูครับ แนวทางวันที่ 16 เพิ่นนะครับ ข้างใต้ครับ เนี่ยครับ เพิ่นฝันวางแล้วก็อ่านเอาเด้อครับเด้อ นั่นก็อ่านฝันดีครับ นะครับ นี่ครับ อาจารย์พระนิรุตครับ อ่านออกครับ ผมซูมให้เข้ามาแล้วครับ ผมซูมเข้ามาให้อ่านครับ คือจะอ่านได้นะครับเนาะ บล็อกหน้าจอนั่น เอาไว้นะครับเด้อ นะครับ นะฮะ เอาหนึ่งครับ นี่แนวทางครับ 708 70 80 81 8 78 ครับ เพิ่นเน้นให้ล่างครับ 81 กับ 80 ครับ บุ้ย นะครับ อาจารย์นิรุตเพิ่นเน้นนะครับ ใครเนี่ย เอาครับ คือจะอ่านแล้วนะครับเนาะ กลับมาอีกครั้งครับ กลับมาอีกครั้งครับ กลับมาอีกครั้งกับฮานอยบัดนี้ อาจารย์มาดงนาเพลินครับ โชคหมานกับซอยอาจารย์เด้อครับ ค่าน้ำมันโซล่าทางวัดอยากได้เต็นท์ครับ เต็นท์กางใส่อัน เห็นไหมครับ โบสถ์ครับ บ่ได้ไปกางให้ไสครับ กางใส่โบสถ์เลยครับ เต็นท์ครับ เพราะว่าเทิงหลังโบสถ์นั่นครับ ต้องการผู้มีศรัทธาครับ อยากได้เต็นท์ครับ อยากได้เต็นท์มากางใส่โบสถ์ครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่น อัน ตะฮ้อนครับ เต็นท์เก่าขาดครับ เดี๋ยวมื้ออื่น คันมื้อใดมีลาวพัฒนา ผมสิได้ไปถ่ายทอดให้เบิ่งอยู่ดอกครับ เอานี่นะครับเนาะ เอา ดูของพรุ่งนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง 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 มื้อหนึ่ง บางหนึ่งหันครับ โอ้ย ถ่ายทอดสดนิดเดียวครับ เพราะว่าตัดครับ คลื่นเน็ตบ่ค่อยดีครับ ตัด ตัดครับ ตัด ก็บ่เป็นหยังนะครับ ตัดก็บ่เป็นหยังนะครับ เอา วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับ เบิ่งที่ธูปนะครับ ขะแยงไปใส่ธูปนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ นั่นแหละครับ ขะแยงไปใส่ธูปนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ มักบ่ครับ ชอบบ่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ขัดก็จัด ชอบก็ผ่านนะ